ย <laughs>
ทำอะไร
เบาหวานคืน
นึก
ขอบคุณค่ะ
ว่าปิดตาหาปู นึกว่าปิดตาหาปู
<laughs> ป้าวันนึกว่าปิดตาหาปูเสร็จ
โอ้ผมนึกว่าบ้านไหนวัดนี้เองวัดน้อยๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้า
แบ่งผักไปกินด้วย
ได้บักแตงโมกับ
วัดน้อยๆ
วัดในบ้านกันน้อยๆอย่างเนี้ยว่ะ
แม่นบ้านหน่อยเดียวผมเคยมาขายของอยู่
เออ อืม
ไปนี่ก็บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่ ไปออกปอพานได้ไง
ครับ
ไปออกบ้านปอพานได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์จะมาเล่นวันที่16
บ้านประพานใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันที่16บัตรแข่ง100บัต
อืม
รหน้างาน120
นี่คือกันครับ นี่ก็บัตรแข็งบัตรนั่นเหมือนกัน
แล้วก็วันที่อะไรสาวน้อยมาเล่นอยู่บ้านส่งเปยอ่ะ
อยู่แถวนี้ติ
แม่น
อืม จะไปนอนไหนเนี่ย
มันจะมีวัดอยู่ข้างหน้าเนี่ยวัดเนี่ย
ครับ ตอนเย็นค่อยเข้ามา
ครับ เนี่ยวัดอยู่บ้านข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อืมครับ
อ๋อ
ไม่ไกลหรอกประมาณ
แบ่งผักไปทำอะไรกิน พอดีคุณแม่ฮะ
ย่างผักอีหยัง นี่แล้วเอามาให้แม่ปลาเนี่ย
เอาเดี๋ยวคือเป็นผักกาดหัวคือกันสนอก
ตาพอเห็นหุ่ง <laughs>
ต่อครับคือกัน
เออพอดีคุณแม่เอาแกเอามาฝาก
มันเยอะแถวนี้มันเยอะ
อืม
เพิ่นปลูกผักเนาะทางนี้เนาะ
ปลูกผัก
บ้านดงลานนี่ก็ใกล้ๆเนี่ยบ้านดงลาน
อืม
มื้ออื่นเฮาไปลำไสวะ
หืม
มื้ออื่นเฮาไปลำไส
ศรีสะเกษ
เงินสี
พรุ่งนี้ศรีสะเกษ ปากกำแพงใหญ่อะไรนี่แหละครับ
อ๋อวัดสักกำแพงใหญ่ วัดที่ฉันขึ้น
ทางนี้เพิ่นบ่อึดผักเนาะ
เวทีเทื่อแรก สักกำแพงใหญ่มืออื่นเงิน
ทางนี้เพิ่นบ่อึดผัก
โอ้ยบ่ไกลดอก มือนอกกระแลนเส้น
แต่แถว เหตุผมอ่านอยู่เมื่อเช้านี่ว่าปากกำแพงใหญ่นะ
ครับ วัดเนียนเดียวท่าน วัดเนียนเดียว
วัดที่มีเจดีย์เก่าๆนะ
ครับหลวงปู่เครื่อง
ที่ไปไทย
วัดหลวงปู่เครื่อง
ใช่
หลวงปู่เครื่องเกจิดังเมือง อุทุมพร
สาวน้อยนี่ผมติดตามตั้งแต่ โควิด เพราะว่าตอนนั้น ที่แอนอรดีมาอยู่
ครับ ทางพระทัดเปิดตัว
แล้วก็ที่มา
<laughs>
ที่โควิดหายแล้วก็มาเล่นบ้านคำเรียนที่เล่นไม่ได้อะ
ครับ
ที่รื้อเวที ที่ก้อยชลินีมา
อืม ครับ
ที่ไหนก็ไม่ได้เล่น
เป็นอย่างขึ้นมาครับเป็นอย่าง
มันช่วงโควิดไง
อ๋อที่ทุ่งนา
ที่ทาง
เราเล่นที่ทุ่งนาเออไม่ใช่ใช่
เลยบ้านคำเรียนไปอะ บ้านเขียบอะ
บ้านเขียบบ้านเขียบอยู่ทุ่งนา
ที่บอสโจไลฟ์สด
อยู่ในป่า
รถโปไลฟ์สดผมก็ไปยืนดูอยู่
แล้วก็วันนั้นน่าจะ เจอปัญหาเรื่องอะไรนะ
ช่วงโควิดนะ
เออคำสั่งแม่ขอบคุณครับเอา ขอบคุณครับ ตอนนั้นน่าจะเจอปัญหาเรื่องเขาห้ามเนี่ย
โควิดบ่
แล้วตอนนั้นมัน
มื้อนี้
แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ วงซ้อมอยู่วง
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มื้อนี้วงซ้อมด้วย
ไม่เป็นไรครับ
วงซ้อมอยู่พนมไพรด้วยมื้อนี้
ที่บ่ไกลบ่
ว่าสิ ไปก็ย้านหนีจากบ้านเจ้าของ บ่ไกลแต่ว่าคันมันอยู่ใกล้ซ้ำนี่ไป
<laughs> พนมไพรกันบ่นั่นก็พอแยกกันได้ก็แล่นไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกัน
แม่น แม่น ไปจั่งใดกันไปทางนี้ก็เสียดายทางนั้น
<laughs>
ไปอยู่เรื่อยๆดอก
ไปทางนี้เสียดายทางนั้นไปทางนั้นก็เสียดายทางนี้
เอา ทางนั้น ทางนั้นสิได้มาเล่นนี่บ่แม่นติ
บ่แม่น
บ้านหยังก็บ้านปอพาน
แม่นอยู่
วันที่16
บ้านศาลา
เออ
แล้วก็บ้านหนองใหญ่คุณไปเดินหาพุ่นนี่ล่ะ
แม่นบ่
เดือนมีนาเดือนมีนา
เดือนมีนาพุ่นนี่ล่ะ
เอ้ยเดือนเมษา
อืม
เอาลูกสาวน้ำมั้ง
6 เมษา
น้ำบ่
ตอนนั้นเวทีก็ไม่มี
เป็น
ใช่
เวทีก็ไม่มีตอนนั้นน่ะ
ไปน้ำตะวันรับหลายของกระทุกกันละ
ไม่มีเวที เครื่องเสียงก็ไม่มี
แม่น
บ้านนี้แห้ง
ที่เราเล่นเรามาเล่นสายันซาววันแรก
แม่น
พยุดออกหลายออกหลายขนาดไหนยังไปเปิดวงมันทุกข่อยไปเนี่ย ไปหลาย
<laughs>
ไปหลาย
เออ
สองเทียกับไปสองเทีย
อืม บ่นำซ้ำยังไปถือกันฝนอีกติบัดที่นี่
แมน
วงหนึ่งถือฝน
แมน
ได้เล่น6 ทุ่ม
เปียกเหมือนรถหนารถแห่ไม่ได้ผู้ข่อยสามคนกับพี่พร มาได้พี่พรกับมาดิ
เอ้
เจอกันเลยพี่พร
เจอกันเจอกันมื้อแลงว่าติ
ธรรมดาปกติไปนัดกันพนมไพรที่มันนี่
อันนั้นบัตรเท่าไหร่เขาขาย
อันนี้ขายบัตรละ100หน้างานอาจจะ120แต่ขายบัตรแข็งกัน100แล้ว
อืม น่าจะเป็นแถวนี้น่าจะราคานี่ประมาณนี้นะ
แมนมันคือยุ่งเทพดิ
คนคงไม่ไปงานกาชาดแล้วเนาะ
ครับ
งานกาชาดก็บ่ค่อยมีไปดอก
เอามีกาชาดบ่บัดนี้
มีครับ
มี
กา
เมื่อคืนนี้มีเมื่อคืนนี้มีผู้ใดล่ะ
ร้อยเอ็ดกาชาด
อืม
เมื่อคืนนี้
กาชาดร้อยเอ็ด
มีเวียงเมื่อคืนเวียงนฤมล
ครับ วงเงินหมอลำบ่มี
หมอลำที่มีมันที่มีแอนสอแอนกับลำไยบ่วะมือใดผู้ก็บ่ได้สนใจ
อันนั้นเป็นวาไรตีคือเอา
บุญพระเวทมีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
บุญพระเวทอัน
ร้อยเอ็ดนี่
ร้อยเอ็ดอ่ะ
แมน
อืม เก่งอยู่ผู้เรียนงานทางนั้น
ไปเจียงน้ำข่อยดอก
แล้วเดือนหน้า
ไปเจียงน้ำข่อยอยู่ใส่ข่อยแลนมาสั่น
<laughs>
เดือนหน้าไม่ใช่ที่ไปเล่นในนั่นน่ะไอ้
อะไร
วัดพระเจ้าน่ะสาวน้อยเนี่ย
วัดพระเจ้าก็ไป
เดือนมีนานี่แหละ
วันที่12 13อยู่บ้านพระเจ้า
เดือนมีนานี่แหละ
อยู่
วัดพระเจ้าใหญ่อัน
เพื่อนเชียงขวัญ
แม่นแม่น
อยู่ในเชียงขวัญ
เชียงขวัญ
ใช่
แม่นเชียงขวัญ
วัดพระเจ้าใหญ่
ก็คือข่อยก็ไปไกลๆไปนี่แหละแต่ตอน
มีสาวน้อยมี
เขามีวงเดียวไหม
จ้ะ
ปีที่แล้วมี
แม่น
ปีนี้มีสองวงเหรอได้เรียน
เพชรลำเพลิน
ไปแล่น
สองหม่องเดียวเด้
ไปซ้ำกับเคยเอารถแล่นมา
ปีที่แล้วเพชรลำเพลินระเบียบ
เพราะว่าเฮ็ดหมันแล้วลูกแห้งหลาย
เออ
มีตั้งวง
<laughs> มีซื้อวง
โบวัชระไปอยู่สะระเบียบก็นำไปอีก
นำไปให้กำลังใจโบอีกว่าติ
นั่นที่เป็นนี่ก็ไปนำโบดิ
อ
ชัยืภูมิแล้วเกิด
ม
วันเกิดจะมีรถมารับอยู่
ครับ
จะไปชัยภูมิระเบียบวาทศิลป์
โอ้เพิ่นเล่นอยู่พุ่นติ
แม่นมื้อนั้นมีงานอยู่ชัยภูมิ
ครับ
นี่วันนี้อยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าโทม
โอ้ยดีใจนำลูกนำเต้าวันเกิดวันหยังก็มีแม่มา
โบโบแล้ว แม่น แม่นนี่เนาะพอยุทธเนาะ
ครับ
ข้อยก็ดีใจนำไอ้โบดิ
ดีใจนำลูกนำเต้า
ดีอยู่ดิ
ไปอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปอยู่ไสก็มีแต่ความเจริญ
ออกจากสาวน้อยผู้ใดตู้ข่อยนำไปหมด
เออว่าตั้งแต่ออกจากเรือนหลังนี้ไปก็หาลูกเต้า
บัดนี้น้ำ แม่น แม่น
ก็บ่ได้ถิ้มได้ปาบัดติ
ว่ามีเสียงอีสานเนี่ยไดมอนด์วันที่5อยู่บ้านอ้น
เออ ก็สิไปลัดอีกเทื่อหนึ่งว่าติ
อยู่บ้านอ้น แม่น สารเราสาระน้อย
แม่เพิ่นก็จั่งดีดีซั้นดอกสะออนแม่รักลูกเต้า
น้ำ คนน้ำคนกันไป
วันอ้นวันที่2ไม่เจอวันอ้นระเบียบ
มันอุ่นระเบียบละมันมีอันที่สาม
อืม
สามสี่ปฐม
คืนแรกไอ้เสียงอีสาน
เรื่องสามคืนแรก
โอ้ติดงานยันติดงาน
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ยาวกว่าเราอีกเฒ่า <laughs>
โอ้ย ไปแห้งแลนล่าเกิน
เออ ไปวงนั้นไปวงนี้ว่าติ
อีหลีอันนี้ขนาดว่ามื้อนี้ลูกมาหลายดินี่จะได้มาส่งของมีดมส่งของหมู่แถมอยู่
เออ
ปัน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 กันสิมาเนาะ
ว่ามันปันปันก็มารถนี่ตั่วครับ มารถบัสมาแล้วล่ะ
น้องมานาก็มาแล้วดิ
แม่นมารถบัส
เห็นบ่เห็นน้องมานาแล้วน้องมานา
แล้ว รถบัสไปจอดที่ไหน
นู่นจอดวัดนู่นนู่น
วัดแคบจะตาย
แม่นน้องมานามาแล้ว
คันบ่แล่นมาจอดนำถนนนี่เขาสิจั่ง
อ๋อข้อยก็ว่าน้องมานาสิมารถส่วนตัว
บ่ครับ เลาขี่รถ อั่น บัสแต่โดนแล้ว
เอ
รถเอาไปซ่อมติเฒ่าแม่นบ่
ได้ยินแกว่าเข้าศูนย์
เอาเข้าศูนย์ซ่อม
เอเห็นน้องมานาย่างมาทางนั้นว่า
อืม
เลยไปฝากเขาเจ้าให้อาบน้ำมัน
นอนรถบัส
เออแล้วลูกไปอาบน้ำนั้นไม่เด้อเนาะห้าของน้ำมันแปะมันอันนี้บ้านแม่ก็อยู่ยับไปอีกโลบ่พอโลดอกว่าแล้วแม่
อืม ครับ
จักหน่อยสิเป็นเขามาส่งเรา
<chuckles>
<coughs> ส่งไม่ดม
พู้นล่ะเพิ่นก็สิพากันนอนอยู่วัดพู้นล่ะเพราะว่า
จ้ะไปนอนแล้วไปนอนแล้วเดี๋ยวนี้
อั่น ทีมงานบ่มีหม้องนอนทางนี้
ว่าจะเอาตำหูมาส่งก็ว่ากินถ้ากินมื้อแลงเดียวนะ
<chuckles>
นู่นนะผมว่าถ้าไปนอนต้องนอนวัดนู่นร่ม
อยู่วัดก็บ่ แม่นพุ่นไปขอนี่พุ่นไปนอนพุ่นพอหยุดไปนอนทางพุ่น
ครับ ของผมบ่ยากล่ะแม่ ผมนี่ล่ะ
นอนนี่ติ
ท้องรถ
ว้าย เข้าใต้ท้องรถนี่ล่ะครับ นอนบ่ได้คิดได้เคียงหยัง
ยามกินอย่ากินคำใหญ่หลายมันสิขาคอ
<laughs>
อีหลีหายใจขาด
เอาผมไปก่อนเด้อไปหยุด
ครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันตอนเย็น อีพ่อเลาบักแตงโมขอบคุณครับ
พอหยุดไปนะ
ขอบคุณครับ บักแตงโมกับน้ำ
ผมอยู่น้ำพอง
มาฝาก อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อ
ท่านเศร้าเมียอยู่พี่น้องอย่าไล่เฮ็ดเสร็จ
ง ก็บ่ให้ข้อยเฮ็ดเนาะ แม่นไรเลารู้จักอยู่ว่าข้อยเป็นเจ้าฝีมือส่ำใด
เนาะ
เอ้า พี่น้องส่ำนี้ครับ